国话พูดไทยไม่ได้
พูดไทยได้
ได้ไม่ได้
ได้จะซื้อน้องอันนึงกระเป๋าพี่
ไม่เอา
หนึ่งอัน100 บาท
แมกเนตแมกเนต
แมกเนต
แมกเนตแพง
ไม่แพงโถโถ
ทักโถ
ครับจะซื้อน้องอันนึงพี่สวยไม่มีสตังไปโรงเรียน นี่มีเหมือนกัน5 อัน 2 เหรียญ3 อัน 3 อัน เอาซื้อ5 อัน 2 ดอลลาร์
ฮะ
5 อัน 2 ดอลลาร์
พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้
Speak other language.
Chinese.
Okay.
นี่คือความคล่องแคล่วน่ารักของเด็กน้อย ที่พยายามขายของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยว เด็กชายวัย 14 ปีคนนี้พูดได้เกือบทุกภาษาที่นักท่องเที่ยวทดสอบ สาลิกจากกัมพูชากลายเป็นเด็กที่โด่งดังชั่วข้ามคืน แต่ร่างเล็กๆ ดวงหน้าที่ไร้เดียงสา อาจย้ำเตือนให้หลายคนได้เลยไปนึกถึงเด็กคนอื่นๆ ที่อยู่ในสถานะเดียวกันด้วย
我们不一样，虽然会经历不同的实体，我们都希望来生还能相遇。
นครวัดนครธมหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปี รถบัสขนาดใหญ่ รถรับจ้าง รถส่วนตัวมากมายจอดเรียงราย คลื่นนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าสู่ความโอฬารของปราสาทหินอายุพันปี นอกจากบรรดารถรับจ้าง ไกด์ทัวร์ พ่อค้าแม่ค้ากับร้านรวงบริเวณรอบๆแล้ว คนที่เคยมาท่องเที่ยวที่นี่ย่อมจะต้องคุ้นเคยกับภาพเด็กตัวเล็กๆ ทั้งหญิงและชายที่มักจะเข้ามารุมล้อมและเดินตาม ทั้งเชิญชวนและอ้อนวอนให้ช่วยซื้อของในตะกร้าที่หิ้วหรือคล้องอยู่บนคอ เรามาที่นี่เพื่อตามหาเด็กชายวัย 14 ปีที่โด่งดังบนโลกออนไลน์
我可以会广东话、中文、英文、泰国、日本话、韩国话、法国。
Oh, merci beaucoup.
Sí.
哇，oui.
Boleh ang 5 yen madang ang pu ang dola.
哇，廣東話咧幾多錢一個？
一個人蚊未金，呢個地唔識吹話狗你吹狗不會冇錢啊。
啊，わかりません。これはわかりません。
これは1個1ドル。お姉さん
すごいね。
これは1個、1個1ドル。これはフィかわいいね。
นี่เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวสาวชาวมาเลเซียบันทึกไว้และโพสต์ทางโซเชียลมีเดีย
Español.
เด็กน้อยคนนี้คือสาลิกอายุ 14 ปี เดินเร่ขายของที่ระลึกอยู่บริเวณปราสาทตาพรหม คลิปนี้มีคนดูหลายล้านคน เมื่อสื่อมวลชนหลายสำนักทั่วโลกนำไปรายงานข่าว เด็กๆนับสิบกับกระจาดที่บรรจุแม่เหล็กติดตู้เย็น ขลุ่ยไม้กระเป๋ากรูเข้ามารุมล้อมเรา
Fruit $1.
$1?
Yeah. What's my
You're not going to school?
School afternoon 5 o'clock.
Are you going to school?
School in afternoon. Afternoon.
Oh, why he go
1 to 5.
1 to 5?
Yeah.
เด็กๆกลุ่มนี้รู้จักและเป็นเพื่อนกับสาลิกที่ขายของด้วยกันมา And you are Salik's friend.
Yeah, Salik friend.
So where is Salik now?
I don't know.
แต่สาลิกเลิกขายของไปแล้ว เด็กๆบอกกับเราแบบนั้น และแนะนำให้เราไปที่บ้านแทน บ้านเล็กๆหลังนี้อยู่ไม่ไกลนักจากปราสาทตาพรหมส่วนหนึ่งของนครวัดนครธม
And now Salik and
Tasha
Tasha and mother
stay in Phnom Penh.
And you stay here?
Yes, I'm stay here with my father.
Oh, okay.
Sometimes my father go to the Phnom Penh, but in Phnom Penh he very busy.
What he's doing, he's very busy.
Study, learn, have to learn hard.
Oh. So he has to learn hard than before.
Yes.
Why?
Because if someone help him, yes, I will.
So he has to show that he can be a good student.
Yes, because he very love to study.
พี่ชายของสาลิกเล่าให้เราฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พ่อและแม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาสร้าง และนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สาลิกต้องออกไปขายของเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระครอบครัว
He have to want to help family to make money.
But now he can only study. He doesn't have to work anymore.
Yes.
Oh, you must be so proud of him.
เป็นบ้านชั้นเดียวติดพื้นหลังเล็กๆที่ออกจะโทรมๆในบ้านยกพื้นบางส่วนขึ้น มีมุ้งกางครอบที่นอนไว้ครึ่งๆกลางๆไม่มีข้าวของหรือทรัพย์สมบัติมีค่าอะไร จักรยานคันเก่งที่สาลิกเคยขี่ไปโรงเรียนถูกตั้งทิ้งไว้ให้ฝุ่นจับรอเจ้าของมาเพราะตอนนี้เจ้าตัวไปมีชีวิตใหม่ที่เมืองหลวง นี่คือบ้านใหม่ของเด็กน้อยและครอบครัวที่กรุงพนมเปญ เป็นห้องแถวก่ออิฐฉาบปูนใหม่เอี่ยม พื้นปูกระเบื้องเป็นเงา เด็กชายวัย 14 ปีที่โด่งดังในโลกโซเชียลตื่นแต่เช้ามารอรับเรา
Hello. Good morning. You must be Salik.
Good morning. Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
You talk a lot, na?
Yes, thank you.
<laughs> Thank you. Hello.
ด้วยความช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้ามาตอนนี้สาลิกและครอบครัวได้อยู่บ้านใหม่ที่ใหญ่และสบายกว่าเดิมมาก
You know why you become famous and you get a lot of things now, like new house, motorcycle.
And I become a filmer. I selling something on the temple. I selling and I sell for the one tourist. Her come from Malaysia, and they video me. They picture video me, and I selling from her, and they know a lot of language also. And her say English, I say English too, and her say Chinese, I say Chinese too, and her say Korean, Korean too, and her say Philippine, Philippine too, and her go me to sing a Chinese song, and I sing already, and they post the video I sing, and I speak a lot of language, a lot of the Cambodian, a lot of the Cambodian people, they look and they like me, they coming to here, get me come to Phnom Penh.
Oh.
ในครัวหอมกรุ่น แม่ของเด็กๆกำลังทำอาหารเช้า ก่อนที่ทุกคนจะล้อมวงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน วันนี้เป็นวันเสาร์ เด็กๆไม่ต้องไปโรงเรียนจนกว่าจะถึงช่วงบ่าย หากเป็นเมื่อก่อนเช้าเสาร์แบบนี้สาลิกต้องออกไปขายของที่หน้าปราสาท แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เขามีเวลาเล่าเรื่องชีวิตและโรงเรียนใหม่ให้เราฟัง
So in school they teach you in English or in Khmer?
In English and in Khmer also, two language. In the morning English, afternoon Khmer.
Oh wow.
Yes. <laughs> In the morning I learn English 8 o'clock to 10 o'clock. And coming, it right, look a little bit book. And 12 o'clock I go to the one more school.
Ah, okay.
พ่อของเด็กน้อยยืนมองอย่างภูมิใจขณะที่สาลิกคุยจ้อกับเรา
Jingle bell, jingle bell, like you buy one, you buy one, no buy no beautiful. I like that. And I said, you buy one, you see. My pu mai, my pu mai, pu mai pu kheo liang. <laughs> Like that.
So you make the song yourself?
Yes. Okay, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
ซันวุฒไม่เคยรู้และไม่เคยคาดคิดว่าลูกชายที่ช่วยวิ่งขายของอยู่ทุกวันจะมีความสามารถและจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังแบบนี้
សប្បាយมาก <laughs> សប្បាយខ្លាំងនិយាយរួមសប្បាយដោយសារពេលខ្លះអញ្ចឹងយើងនឹកស្មានអត់ដល់ថាគាត់ចំណេះចេះដឹងមកគាត់មានប្រជាប្រិយភាពហើយក៏ដូចជាអ្វីអ្វីដែលគាត់តបជាមួយភ្ញៀវអីចឹងគាត់រលូនអញ្ចឹងខ្ញុំពេលខ្លះខ្ញុំសប្បាយចិត្ត។
ครอบครัวของสาลิกก็เหมือนกับครอบครัวอีกหลายครอบครัวที่อาศัยอยู่บริเวณนครวัดนครธม มีรายได้จากการขายรูปภาพและของที่ระลึก และก็เหมือนกับอีกหลายครอบครัวที่รายได้จากงานแบบนี้จะไม่พอเลี้ยงดูคน โดยเฉพาะหากเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่เช่นการสร้างบ้านต้องไปกู้หนี้ยืมสินหลายแสนบาท เด็กๆได้ไปโรงเรียนกันช่วงเช้ากลับจากโรงเรียนช่วงบ่ายก็มาตระเวนขายของ และสาลิกก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่อายุ10 ขวบแล้ว จึงอาจถือเป็นเรื่องและภาพเกือบจะปกติที่เห็นเด็กๆช่วยพ่อแม่ทำงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถึงแม้จะอายุยังน้อยอยู่ก็ตาม จากสถิติข้อมูลของยูนิเซฟในปี 2014 เด็กๆในกัมพูชาอายุระหว่าง 5-17 ปีที่มีอยู่กว่า 4 ล้านคนมีเพียง19%หรือ 760,000 คนเท่านั้นที่ฐานะพอมีกินมีใช้และไม่ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในเอเชีย อุตสาหกรรมสิ่งทอและตัดเย็บเสื้อผ้าจัดเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจคิดเป็นเกือบ10%ของ GDP ในอดีตอุตสาหกรรมนี้ถูกจับตามองพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการใช้แรงงานเด็กในกระบวนการผลิต การถูกกดดันทำให้ผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทข้ามชาติอย่างซาร่าหรือ H&M ต้องเข้มงวดกับการจ้างงานมากขึ้น การใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมนี้จึงลดลงอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ของสหประชาชาติระบุว่าพบรายงานการใช้แรงงานเด็กในโรงงานสิ่งทอกัมพูชาเพียง 10 คดี ลดลงจาก 74 คดีเมื่อ 4 ปีก่อน ความสนใจเกือบทั้งหมดในเรื่องการใช้แรงงานเด็กที่มุ่งไปในอุตสาหกรรมสิ่งทอทำให้การใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมอื่นๆถูกมองข้ามไป ที่ตามมาพร้อมๆกับการเติบโตทางเศรษฐกิจคือตึกรามบ้านช่องและอาคารสำนักงานคอนโดมิเนียมศูนย์การค้า อุตสาหกรรมก่อสร้างที่นี่กำลังเบ่งบานมีความต้องการใช้วัสดุก่อสร้างปริมาณมากหนึ่งในนั้นคืออิฐ ทุกวันนี้มีโรงงานทำอิฐทั้งเล็กและใหญ่แบบดั้งเดิมและแบบทันสมัยกว่า 400 โรงผุดขึ้นรอบๆเมืองหลวง ชุมชนเล็กๆประมาณ 20 หลังคาเรือนข้างโรงทำอิฐนี้เป็นที่พักของคนงาน การทำอิฐจะเริ่มจากการฉีดน้ำให้ดินเปียก สกัดดินออกก่อนนำดินมาขึ้นรูป ตากให้แห้งก่อนนำเข้าเตาเผา เครื่องโม่สายพานลำเลียงเครื่องบดอัดและรีดดินเตาเผาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำอิฐ แต่ทุกขั้นตอนยังต้องพึ่งพาแรงงานคน และเกือบทุกขั้นตอนก็มีความเสี่ยงจากทั้งไม่มีเครื่องมือป้องกันการสูดดมควันจากเตาเผาฝุ่นจากดินบาดเจ็บและพิการจากเครื่องจักร คนงาน 3-4 คนช่วยกันเข็นรถเข็นที่บรรทุกอิฐที่แห้งจนเต็มเพื่อเข้าเตาเผาเป็นขั้นตอนสุดท้าย คนทำงานในโรงอิฐแห่งนี้มีหลายวัยสภาพกร้านเกรียมจากการทำงานทำให้ยากที่จะบอกได้ว่า คนที่เราเห็นอายุเท่าใด อยู่ในวัยที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานได้แล้วหรือไม่ ที่บอกได้คือทุกคนจำเป็นต้องทำเพราะความยากจนและภาระหนี้สิน แรงงานในโรงอิฐจะได้ค่าจ้างตามจำนวนก้อนอิฐที่ผลิตได้ในแต่ละวันก้อนละ 3-4 บาทยิ่งทำมากยิ่งได้เงินมาก นั่นคือที่มาของการชักจูงใครก็ได้ที่คิดว่าทำได้มาช่วยทำงานเพื่อให้ได้ปริมาณก้อนอิฐมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ครอบครัวต้องระดมสมาชิกมาทำกันทุกคนแม้ว่าบางคนดูเหมือนจะยังไม่ถึงวัยทำงานก็ตาม หญิงคนนี้มีลูก5 คน คนแรกและคนที่2โตพอที่จะช่วยงานได้แล้ว
ខ្ញុំកិនជាដុំមួយខែឧទាហរណ៍បាន 100,000 ដុំអញ្ចឹងយើងគិតជាលុយមួយដុំវាពី 100,000 លុយហើយដល់អញ្ចឹងទៅយើងសល់ពី 300 អញ្ចឹងយើងជឿគេហូបហ៎មិនទាន់ដល់បើកប្រាក់ខែខ្ញុំជឿគេហូបមិនជឿគេហូបដល់ហើយលុយឧទាហរណ៍សល់200ហ្នឹងណាយកមកសងគេអស់ហើយនៅសល់តែបន្តិចបន្តួចទិញកគ្រាន់ហូបឯង
นายจ้างนิยมการจ้างพ่วงทั้งครอบครัวแบบนี้เพราะการจ้างแบบเหมารวมยกครัวแทนการจ้างแรงงานเดี่ยวเป็นการรับประกันอย่างหนึ่งว่าพวกเขาจะทิ้งงานไปได้ยากกว่า อย่าว่าแต่เป็นเด็กแม้กับผู้ใหญ่เองงานในโรงงานทำอิฐนั้นเป็นงานหนักและเสี่ยงอันตราย เป็นการทำงานด้วยสองมือกลางแดดเปรี้ยงและฝุ่นหรือดินโคลน หน้าเครื่องบดอัดและรีดดินที่อาจจะบดมือของพวกเขาไปด้วย หน้าเตาเผาที่ร้อนจัดและมีควัน
ហើយខ្ញុំចធ្វើការលបាងភ្លៀងដល់ភ្លៀងអត់ចង់រួចទៅពេលចង់ធ្វើរកក្រៅធ្វើជាងឡានជាងអី
កប់ត្រឹមសម្រាប់ខ្ញុំជាម្ដាយខ្ញុំចង់ឲ្យកូនចេះចង់ឲ្យកូនគាត់មានការងារធ្វើខ្ញុំចង់ឲ្យកូនធ្វើល្អដូចខ្ញុំចឹង
សម្រាប់น้ำใจ
เกือบทั้งหมดของคนหรือครอบครัวไม่เคยได้หลุดพ้นจากโรงอิฐ เพราะค่าแรงที่ได้ไม่เคยพอสำหรับหนี้สินที่มีทั้งจากเจ้าของโรงงานและเงินกู้นอกระบบ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกัมพูชาเคยออกคำเตือนธุรกิจต่างๆรวมทั้งกิจการเตาเผาอิฐไม่ให้ใช้แรงงานเด็กและการแสวงประโยชน์ในรูปแบบต่างๆเช่นการผูกมัดด้วยภาระหนี้สิน กฎหมายแรงงานกำหนดห้ามจ้างงานเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีมีกรณียกเว้นหากเป็นงานเบาๆอนุญาตให้เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีทำงานได้ แต่ในชีวิตจริงของชาวกัมพูชาจำนวนมากรวมถึงคนในชุมชนนี้ พวกเขายากจนเกินกว่าจะสนใจกฎหมายที่ว่า
これは1個1ドル。お姉さんかわいいね。
わあ、すごいね。
これは1個、1個1ドル。
ああ。
หลังคลิปของสาลิกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาที่นี่ นอกจากเยี่ยมชมโบราณสถานชื่อดังแล้วยังพ่วงด้วยการตามหาสาลิกผู้โด่งดัง แต่ตอนนี้เด็กชายคนนี้มีชีวิตอีกแบบ แล้ว
In the morning English, afternoon Khmer.
Oh wow.
Yes. <laughs> In the morning I learn English.
หลังกิน ข้าวเช้าสาลิกกับน้องชายอ่านหนังสือทำการบ้านก่อนจะไปโรงเรียนในตอนบ่าย
The old.
Late. No. Okay. Why you with that like? <laughs> Let's help the old lady.
Help.
Help. Let's help the old lady.
Let's have the old lady.
Am I old lady?
No.
No? Oh, that was sweet.
Yeah. <laughs> You not old.
<laughs> How old am I?
Maybe 30.
Oh!
<laughs>
<laughs> So if you say let's help the old lady, it's not me, right?
Yeah.
Okay.
Let's have the young lady. <laughs>
เมื่อไม่ต้องขายของตอนนี้หน้าที่หลักๆของสาลิกคือการเรียนอย่างเดียว อีกอย่างที่กำลังเข้ามาหลังจากมีชื่อเสียงคือการเดินสายโชว์ตัว ปลายเดือนนี้เขามีคิวเดินทางไปฮ่องกงและประเทศจีน ขณะที่เดินตลาดกับเราก็มีคนขอเข้ามาถ่ายรูปไม่ขาดระยะ สาลิกเป็นเพียงเด็กชาวกัมพูชาที่มีความสามารถด้านภาษามีโอกาสเผยตัวในโลกโซเชียลได้รับความสนใจและความช่วยเหลือจากคนอื่นมากมาย จะอย่างไรเด็กก็ยังเป็นเด็ก เมื่อถามว่าอยากทำอะไรมากที่สุดตอนนี้ คำตอบอยู่ที่ร้านไอศครีม
Hmm?
I'm very happy.
Yeah? Can you sing song for me?
Yeah, thank you, lady. Thank you, lady. You is younger, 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 very beautiful. You buy ice cream from me one. I'm very happy.
ในร้านไอศครีมแฟรนไชส์ข้ามชาติชื่อดังด้วยสีหน้าแววตาเปี่ยมสุขสาลิกและเด็กๆได้ริมรสหวานเย็นชื่นใจของไอศครีมประเภทนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต
Ice cream? Good?
Yeah, that is worth a lot.
It's too much, right? Because you're tiny.
Yeah.
But you can share with your friend.
Yeah, share already and
I can't believe you're tiny, you eat a big ice cream.
Yeah.
But it's your first time.
Yeah.
So which one you like?
This one, coffee.
Chocolate.
Chocolate. Chocolate. You first.
Oh, you're a gentleman, huh?
Yeah.
Thank you.
บนรถสามล้อที่พาเราและสาลิกตระเวนไปรอบเมือง เขาไม่เพียงแค่ท่องจำประโยคง่ายๆซ้ำไปซ้ำมา แต่ยังสนทนาโต้ตอบและมีความรู้รอบตัวอีกด้วย
What is the capital of Bangkok?
Capital Bangkok, Thailand. <laughs> Thailand capital Bangkok.
I'm sorry. I was going to ask what is capital of Thailand?
Bangkok. Yeah.
What's the capital of China?
Beijing.
Okay.
Yeah.
The capital of Singapore.
Capital Singapore. <laughs>
<laughs> You're smart boy.
ด้วยทัศนคติบวกกับความน่ารักและความใฝ่รู้ทำให้สาลิกได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ อนาคตของเด็กชายวัย 14 ปีนี้จะอยู่ห่างไกลจากหน้าลานขายของนักท่องเที่ยวที่ปราสาทหินอย่างแน่นอน แม้ว่าจะย้ายมาเรียนหนังสือที่กรุงพนมเปญแล้ว แต่เด็กชายก็ยังคิดถึงเพื่อนๆที่เคยเร่ขายของด้วยกันมา
Yes, I miss them. I remember all the children when I sell. Yeah, my friend, all is my friend.
If you can tell her now.
I go to Siem Reap and I tell her. I tell her come in to play with my house. Yeah. <laughs>
ความฝันของสาลิกคือเป็นไกด์ทัวร์ เขาจะฝึกภาษาจีน ภาษาอังกฤษและไทยให้เก่งขึ้น นอกจากนี้แล้วความฝันอีกอย่างคืออยากให้เด็กทุกคนที่ขายของที่ระลึกเหมือนกับตัวเอง ได้รับโอกาสแบบเดียวกันนี้บ้าง หน้าปราสาทตาพรหมวันนี้ แม้ว่าสาลิกจะไม่อยู่แล้ว แต่มันก็เหมือนกับทุกๆวันที่รถพานักท่องเที่ยวมาส่ง และเพื่อนๆของสาลิกยังขายของกันอยู่ เสร็จจากการพูดคุยกับเรา เด็กๆก็แยกย้ายไปทำงานของตัวเองเหมือนเดิม และเช่นเดียวกับสาลิก เด็กๆพวกนี้ต่างก็มีความฝัน
ញ៉ាំចង់ទៅគ្រូពេទ្យចង់ធ្វើតាហ៊ាន កូវចង់ធ្វើបលិជាកាយ
นักวิชาการด้านแรงงานคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ทัศนคติและค่านิยมของคนในกลุ่มประเทศอาเซียนหลายประเทศ คือเด็กที่ดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน และทัศนคตินี้คือสิ่งที่ผลักให้เด็กจำนวนมากเข้าสู่วงจรการทำงานก่อนวัยอันควร ท่ามกลางแสงแดดแผดเผา ฝุ่นคลุ้ง และความยากจนที่ปกคลุมชีวิต ความฝันของเด็กๆกลุ่มนี้จะเป็นจริงได้อย่างเด็กน้อยสาลิกหรือไม่ยากที่จะตอบได้ เพราะปัจจัยที่จะทำให้ความฝันกลายเป็นความจริงได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวพวกเขาเพียงอย่างเดียว
Okay, 1, 2, 3.
1, 2, 3.